ไปไหนกันนี่ กลิ่นหอยแรงมากอยู่นี่ สมมติเนาะถ้าแบบว่าล่องเรือนี่เรือขนาดนี้ต้าต้องเตรียมถุงอ่ะ จังหวะจังหวะน้ำมันกระแสะ ว้าว
สวยดีเลย
ตรงนี้เหรอ
บัวถูกไหม
โอ้ อีดอกคิดว่ากูเป็นคนจีนซะงั้น อีดอก ยูส <laughs> อิงกฤษ ใช่เหรอมัน พูดอย่างนี้เหรอ
มึงไม่ถ่ายรูปเลยเหรอ
จะถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปร่วมกันน่ะ
เอาแล้วใครจะถ่ายให้อ๋อนี่เขาจะตั้งกล้องอ๋อตั้งกล้อง
เอาแล้วตั้งไงเนี่ย
จับเอาซะ
แบบอยากถ่ายให้เขาวิว ก็เนี่ย แล้วก็แบบนี้นะ
อันนี้ห้างวินคอมพลาซ่านะ แต่วันนี้ปิดเต็นท์
ปังอยู่วันนี้ใช่นะปังอยู่ กูก็ไม่ปังเพราะ
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรือหาปลา
ไหนเอาอันจะมีแสงบ่ขึ้นเลย
แต่ก็รับจ้างพาล่องเรืออยู่
เออ มันไม่ต้องฝั่งนี้
หนึ่งนะ ตอนนี้ก็คือ มาที่สวนสาธารณะ ซึ่งตรงข้ามเป็นทะเล อ๋อ นี่ไงอีเซลมันขึ้นตรงนี้ ตรงนั้นก็ได้
เกมอ่ะ
ไปแล้วนะคะสอง สองสาวหมวกตกปลา ขึ้นไปละ
คนตกปากอยู่ไหน
เอามึงเอาหมวกตกปลาไปไว้ไหน นี่นะคะเรากำลังจะขึ้นสะพานกลางสวนสาธารณะ ซึ่งอ้อม อะไรก็ไม่รู้ อึ๊บ บันไดเป็น อุ้ย
เก๋แล้วก็มองมากเลย
มาแล้วนะคะ
มึงถ่าย
ฮะ เดี๋ยวเด้อ
ถ่าย
โบกมือกล้องหน่อยเร็ว สองสาวหมวกตกปลานะคะ อ่ะเล่นใหญ่เล่นใหญ่เนาะเล่นใหญ่เนาะ อีบ้า สวัสดีค่ะ ท่าน แล้วก็มี คุณเซืองนะคะถ่ายรูปโดยการใช้กล้อง ขาถือ อันนี้เป็นบ้านเมืองของเขา อันนี้อยู่เกาะนะ เซืองหวัดดีหน่อยเร็ว
เขายิ้มด้วย ฮะเขายิ้มด้วยเขายิ้มด้วยเออทำไมต้องมองหน้าแปลกๆ
เซือง
ก็จะหันมาหาคุณเราเข้ากันเนี่ย
อุ้ยมึงมุมนี้สวยป่ะ
บอก เออมุมนี้สวย
อันนี้ อันนี้อันนี้ พวกสอนเราตรงนี้แหละสูทำท่าเดียวกันนะ แล้ว
อีกแล้วเหรอ กรุ๊ปช็อตอีกแล้วเหรอ กูไปหามึงมาน้ำกัน
เจ็ด เก้า แต่กูอยากได้แบบสี่ยืนเรียงกันอ่ะ
อ่ะ แก๊งหมวกกันน็อกแปลกๆกำลังจะไปแล้วนะคะ ไปไหนนี่จะไปไหน ไปพูด กูกูคนรู้ใช่ไหมมันคืออะไร
เออ เพลงขาวๆอยู่เลยก็จะได้
อ่ะไหนไหนซูมซิขาวๆของมันคืออะไร
ทางทางทางไอ้ทางทางผ่าน
นู่นขาวๆเหมือนยานจานบินนะคะกำลังจะไป
ทางผ่านก็สิว่า มองรถผ่านไปจังหวัดใหม่ก็สิว่า
โอ้เกิดล้ำเกิน แม่เจนไปเลย มา รถเข้านะ
ไปบัว
ไปกันเถอะค่ะเดินทางต่อ โอ้ย
ทำไมมันอันนี้มันเป็นเลนว่ะน้ำ
งงมาก อุ๊ย ตรงนี้น่ น่าขึ้นไปไม่ใช่ตรง ไอ้นั่นหรือเปล่าวะ ดูดิ มันมีบันไดขึ้น เห็นปะ อันนี้ทะเลใช่ไหมนี่นี่คือหาดทรายใช่ไหม หรือยังไง น่าน่าน่าไปนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาใน คล้ายๆกับจานบินน่ะ
อันนี้มันเป็นสวนจุดชมวิวเลยวะ เหมือนจุดชมวิวเลยอ่ะ
ตึกชมวิวเหรอ เหมือนมันปิดนะ ใช่ไหม รอ นี่คือจุดชมวิวเหรอ อ่ะ จะได้อีกกรุ๊ปอีกกรุ๊ปช็อตอีกแล้วเหรอ
ผมเป็นน้องกันถอดเฉย
อ้าวเหรอยืมเรื่อง <laughs> ไม่รู้เนาะ อันนั้นคือหมู่บ้านประมงเหรอ ที่จอดเรือขนส่งสินค้าเหรอตรงนั้นนะ เหมือนประมงเลยอะ
พวกเกาหลีมันก็สิมากมาตัวป่านมันบ่มี แม่นบ่ ป่านบ่มีแนวนี้บ่ เอาไว้ทำอะไรชมวิวเฉยๆเหรอ
นี่ไงตรงร่องนี้หรือเปล่า
นี่ไงมันเป็นที่ขึ้นเนี่ยค่ะ
โอ้ยเสียดายว่ะ
บันได
น่าจะได้
มันฝรั่งชมวิว ดูข้างเปิด
เป็นโดม เป้าหมายจากการขี่รถอ้อมเกาะก็คือ ไปดื่ม กาแฟไฮแลนด์
You ain't real, you ain't real. Let me see it, but you let me see it. You won't let me be. You ain't real.
ถึงแล้วจ้า กาแฟไฮแลนด์
เปิดเหรอ กินน้ำจังหวะ
นี่นะคะ จะพาเข้าร้านกาแฟไฮแลนด์ เป็นร้านกาแฟเจ้าดังของประเทศเวียดนามนะคะ เวลาเปิด เอื้อ
น้ำเรือสองแก้ว วันหนึ่ง
<laughs> กินน้ำ วันละสองแก้ว น้ำหวาน อ่ะ
ดูค่ะวันนี้สี่แสนคือที่จริงเขาต้องคิดเราสี่แสนห้าป่ะ
ดูดู ไม่ไม่ไม่สี่แสนถูกแล้ว เพราะว่าถ้าเล่นแค่กระเช้ามันแค่สามแสนห้าถ้าเล่นอันนี้ด้วยมัน
เอาแนวแนวแนวโจมตีกูนั่งเด้อ
อันนี้หนักอยู่นะ อันนี้หนักอยู่นะ อันนี้ก็หนักอยู่นะ โคตรเด็กน้อยเลยอีเสื้อมามือหน่อยแล้ว เอ <laughs> เด็กน้อยมาก คนเดียวจ้า ยั่วๆเนาะ โอ้ my god โอ้ มึงเดินลงมาอย่าขาสั่นนะมึง ไหวไหม เรื่อง เอ้ยลงเร็วมาก อีดอกลงแบบเร็ว กูเข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่า ห้ามถ่ายรูป Oh my god.
Where?